ทำการบ้านทัน Q ที่สองยังพอทัน แต่ยอมซื้อแพงหน่อย แต่ คิว สาม ไม่ต้องไปซื้อแต่ถึง Q ที่สามที่มันดีขึ้นไม่ต้องไปซื้อแล้วนะ พอเห็น คิว สาม ออกเนี่ยราคาประมาณห้าบาทหกบาทกว่าเนี่ยไม่ต้องไปซื้อแล้วไม่ทันแล้ว แพงเกินไป งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาทบทวนอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็น key สำคัญเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆก็พูดถึงแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่อง asset base แต่ก่อนที่จะถึง asset base เนี่ยผมขออนุญาตกลับไปทวนทบทวนเรื่องของการคิด พี อี นิดหนึ่งแล้วกันฮะ ในการคิด พี อี เช่นนะครับอ่ะโดยปกตินะครับร้อยละเก้าสิบเก้าเลยนะผมใช้วิธี พี อี มันเร็วฮะเรื่องของเรื่องคือเร็วแล้วก็ได้คำตอบเลย แล้วมันต้องเอา Data มาเยอะนะครับ คือถ้าเกิดเราเปิดงบดูอยู่แล้วอะนะครับ เราก็จะเห็นงบ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ อย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้งบ คิว สี่ ใช่ไหมเราก็ต้องเดางบ คิว สี่ ก่อน วิธีการเดาเนี่ยคำถามคือเราจะเดาได้แม่นไม่แม่นเนี่ยขึ้นอยู่กับข่าวที่เรามีด้วยนะขึ้นอยู่ว่าเราติดตามหุ้นตัวนี้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้มันต้องถึงการติดตามหุ้นนะครับ แล้วก็ดูแนวโน้มว่ามันจะดีหรือแย่กว่าความเป็นจริงอ่ะประมาณนี้นะครับ
ถามถามนิดนึง
ได้ครับ
ที่บอกว่างบดีเนี่ยปกติแล้วถ้าในความว่าดีแล้วเนี่ยเขาเทียบกับ quarter ที่แล้วหรือว่า quarter นี้ของปีที่แล้ว
ส่วนใหญ่ถ้าผมว่าดีเนี่ย ผมก็มักจะเทียบ year on year อ่าหมายถึงว่าปีนี้เทียบกับปีแล้ว ส่วนใหญ่จะ year on year มากกว่านะครับ โดยภาวะที่เกิดว่างบมันปกติปกติมานะ
กระโดดอะไรเงี้ย
อ๋อ งั้นเดี๋ยวดู ZIGA กันเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ จัดไปฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้
ปกติจะดูจาก At News อะไรเงี้ยเออสรุปมาเลย
ได้ครับ คือจริงๆไอการดูเอ่อข้อมูลกราฟเป็นรายไตรมาสอ่ะพี่สามารถหาได้จากหลายที่นะพี่แต่ว่าผมอ่ะทำเองมันก็เลยจะเลยง่าย ถ้าเกิดอย่างเช่นอย่างเงี้ยในเคสในอดีตเนี่ยอย่างเช่นกระโดดมาอย่างเงี้ยเออ คิว สอง กระโดดมาเห็นเห็นจาก คิว หนึ่ง อย่างเงี้ย
อ่าใช่
แล้วมันก็ดีกว่าเออแล้วก็ดีกว่าไตรมาสที่แล้วขออนุญาตไว้บนๆแล้วกันครับ
มีโอกาส
อันนี้ของเนอร์นะครับ อย่าง คิว สอง เนี่ยไอ้ Q อย่างเงี้ยเป็น Q ที่ผมต้องรีบทำการบ้านเลยเออมันมีอะไรดีวะมันถึงสามารถกระโดดได้อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยพอเราเจออย่างงี้เสร็จปุ๊บเราก็ยามทำต่อ แล้วก็คาดเดาว่า คิว สี่ เท่าไหร่นะครับ คิว สี่ ออกมาปุ้งติดเท่านี้เลยเต็มที่นะครับ แล้วก็เอ่อผมให้ดูตัวที่เคยทำมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตดูดู ZIGA ดีกว่านะครับเพราะเห็นเห็นแล้วว่ามันกระโดดจริงๆเดี๋ยวหาแป๊บ ZIGA ประกาศแรกๆเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่สามพัน
เอ่อหาก่อน อ่านี่นี่ ZIGA เจอแล้วนะ อันเนี้ยตอนตอนสมัย คิว สาม เลยนะเอ่อในที่อยู่ใน paper ผมอะที่อยู่ในเอ่อคัมภีร์หุ้นน่ะนะครับ จริงๆอะไม่ต้องรอ คิว สาม พี่เห็นตั้งแต่ คิว สอง แล้วอะนึกออกไหมจริงๆหุ้นมาเริ่มขึ้นขึ้นจาก คิว สอง แล้วแต่ คิว สอง ตอนนั้นผมอาจจะยังไม่ได้ทำการบ้าน แล้วพอ คิว สาม เนี่ยโหมาขนาดนี้เนี่ยจับใส่เลย ไม่น่าพลาดโดยประการทั้งปวง เนี่ยถ้าเจอถ้าเจอหุ้นทรงอย่างเงี้ยนะครับพี่ต้องรีบทำการบ้านให้ไวๆนะครับพอประกาศงบเสร็จวันเออถ้าเกิดว่าเราตามอยู่แล้วอะถ้ามีเวลาประกาศงบอะรีบตามคืนนั้นเลยนะแล้วถ้ากดอะกด อี ที โอ ไปเลย นะ ทันแน่นอนนะ ถ้ากดกด เอ ที โอ ไปเลยทันแน่ๆนะครับ
แต่ปกติ
แล้วเนี่ยถ้าส่งอย่างเงี้ยไม่น่ารอด
แต่โดยปกติอะราคามันจะขึ้นมาแบบไล่นำมาก่อนที่งบจะออกอยู่แล้ว
ใช่ ถูก เพราะว่าตอนนั้นที่ผมดูอ่ะ มันขึ้นจาก เอาง่ายๆ จากอารมณ์ตอนนั้นเลยนะ จากบาทกว่าๆมาสองบาทห้าสิบ โอ้โห คิดในใจ
smart money เขาจะมาก่อน
คือมัน มันตั้งแต่ คิว สอง แล้วไง คือ คิว สอง ผมไม่ได้ดู ตอนนั้นอาจจะไม่ได้ track แบบเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนตอน คิว สาม นะ ตอนนี้เริ่มเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว เริ่มเป็นระบบมากขึ้นแล้ว ตอนนี้คือผม ผมเชื่อว่าตัวไหนกำไรขึ้น ผมไม่น่าพลาดอีกแล้วนะครับ พลาด พลาดอย่างเดียวคือขายก่อน ละ เนี่ยครับ เวลาประกาศงบมาเห็นปะ พอ พอ คิว สาม มัน maintain เงี้ย คิว สี่ ก็ maintain อย่างเงี้ย เห็นปะ เออ อย่างเงี้ย โอเค ตอนนั้นผมก็เดากับน้อง คือ คิว สี่ เราไม่รู้หรอกว่าได้เท่าไหร่ แต่เรารู้ว่า เออ คิว สอง ประมาณ สามสิบ คิว สี่ ประมาณ สี่สิบ กว่าๆ ผมก็คุย ผมเนี่ย เวลาผมเอานี่จริงๆเลยนะ ผมก็รู้ อ่ะ สิบ ยี่สิบแปด สี่สิบ บวกกันได้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆ โอเค ผมก็เดา คิว สี่ ว่าประมาณสัก สี่สิบ ควรจะเห็น บวกลบแถวนี้ได้ เออ ผม ผมเดาไว้ สี่สิบ ผมก็ใส่ สี่สิบ ไป แล้วก็บวกตัวเลขทั้งหมดว่าเป็นกำไรทั้งปีเท่าไหร่ ถูกป่ะ อ่ะ บวกกันเลยจริงจังเลยดีกว่า เหมือนตอนที่งบยังไม่ออก อันนี้
แต่เอาจริงๆก็คือสามสาม quarter เขาก็คือแบบแทบจะ all time high ของ
ใช่
งบงบปีที่ผ่านมา
โอ้ยมัน all time high เลยฮะ แค่สาม แค่สอง quarter ก็ all time high แล้วอ่ะ คือมันไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง แล้วก็ไปฟัง story เขาว่า เออ มันดีจากอะไร เราควรต้องหาให้ได้ อ่ะ สมมติเราได้มา เจ็ดสิบเก้า แล้ว สาม คิว ใช่ป่ะ ตอนสมมติเรายังไม่รู้ คิว สี่ ตอนที่เราไม่รู้ คิว สี่ อ่ะ ผมก็ใส่ไป อ่ะ คือ คือถ้าเกิดเราทำกราฟอย่างเงี้ย เราจะพอดูทรงออก ผม ผมแนะนำเลย ไอการทำกราฟแบบเนี้ย มันทำให้การประเมิน ประเมินกำไรหุ้นง่ายขึ้น คือถ้าเกิดไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ถ้าเกิดพี่ไม่เห็น ไม่เห็นแท่งขวาขวาเนี่ย พี่ลองเดาๆง่ายๆว่า คิว สี่ เราควรจะใส่เท่าไหร่ นึกออกไหม เออ ถ้าเกิดไม่เดาอะไรมากเลย ผมก็คุยกับน้องว่า เอ้ย เราใส่ สี่สิบ กันเถอะ ง่ายๆเลย easy easy เลย คือใส่ สี่สิบ อะ คิดว่าไม่น่าหลุดจากนี้ไปเยอะ ก็บวก สี่สิบ ไปเลย อ่ะ สมมติทำจริงๆให้ดูเลยนะ บวก สี่สิบ อ่ะ ได้ร้อย ลดร้อยสิบเก้า สมมติตอนนั้นที่คิดนะ งบยังไม่ออก ได้ร้อยสิบเก้า คราวนี้เราก็ไปดูก่อนว่า เออ แล้ว ZIGA เนี่ย มันได้ พี อี เท่าไหร่ อ่ะ ลองดูในอดีตนะ ZIGA มันควรจะได้เท่าไหร่เนาะ นะฮะ อย่าดูราคาวันนี้นะฮะ ดูแล้วช้ำ ดูแล้วช้ำใจ เมื่อก่อนเนี่ยมันได้ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด สิบสี่ สิบเจ็ด ใช่ป่ะ เราก็ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมอะ ไอ้หุ้นพวกเนี้ยที่มีเป็นโรงงานแล้ว เอ่อ ไม่ได้มี channel ตัวเองเท่าไหร่ ผมใช้ประมาณ สิบห้า ก่อน โดย basic แบบ conservative แต่เนื่องจากว่ามันโตดี ผมก็ให้บวกน้ำหนักการเติบโตไปอีกประมาณหน่อยนึง ก็แล้วแต่พี่จะให้ แต่เพราะเป็นผมจะบวกอะ จาก สิบห้า ผมก็จะให้เป็น สิบแปด
อืม
เออ ผมก็บวก เออ ก็คูณไปประมาณ สิบแปด ผมก็คูณ สิบแปด เลยฮะ เอาง่ายๆเลยคูณ สิบแปด ก็ได้ประมาณ market cap อันนี้คือ market cap นะ สองพันหนึ่งร้อย ล้านใช่ปะ
อืม
market cap สองพันหนึ่งร้อย ล้าน เออ ผมก็ไปหารจำนวนหุ้นเลย จำนวนหุ้นเนี่ย เวลาพี่ดูนะ พี่อย่าดูหน่วยเป็นบาทนะ ดูหน่วยเป็นหุ้นนะฮะ ก็ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านหุ้น ก็หาร ห้าร้อยยี่สิบ อ๋อ แต่หักหุ้นมีซื้อคืนด้วย งั้นเอา เอาตรงนี้ ต้องเอาตรงนี้ หักซื้อคืนด้วย เอาที่มีสิทธิ์ออกเสียงอ่ะ สี่เก้าเจ็ด เออ ประมาณนี้ เอา สี่เก้าเจ็ด หาร สี่เก้าเจ็ด เศษช่างมันแล้วกันนะ ก็จะราคาเป้าประมาณ สี่จุดสาม
อืม
ตอนนั้นที่ผมดู คิว สาม อ่ะ เดี๋ยวดูกราฟ เดี๋ยวดูกราฟ ZIGA ตอน คิว สาม ก็ได้ จะได้แบบเห็นจะๆเลยว่า เรายังไม่เชื่อตัวเองเลยนะฮะ ตอนนั้นฮะ มาราคา สองบาทห้าสิบ ผมจำได้ เราก็เลย เอ่อ คิดว่าเป้าอ่ะ ได้ประมาณแถวแฟร์ๆแถวประมาณ สี่ บาท เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วผมควรใส่ไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค อ่ะ ZIGA ใส่ไป ตอนงบออก คิว สาม ประมาณเดือนไหนวะ คิว สาม ออก เอ่อ กลางเดือนพฤศจิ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  November ประมาณนี้ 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 ประมาณแถวนี้ ผมจำได้ประมาณ สองจุดห้า กว่าๆ เอ่อ อาจจะออก ออกงบก่อน แล้วพองบออกเสร็จมันก็ขึ้นขึ้นมาประมาณ สองจุดเจ็ด
อืม
เราเห็นว่าตอนนั้น สองจุดเจ็ด อ้าว ถ้าเกิดเราไม่เห็นด้านขวานะ เราเห็นแค่ สองจุดเจ็ด เงี้ย ความรู้สึกไง โอ้โห แม่งขึ้นมาตั้งแต่บาทกว่าอย่างเงี้ย ใครจะกล้าซื้อถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดเราคำนวณอ่ะ เรารู้ว่า สี่ บาทเห็นเห็น
อืม
ขึ้นอยู่ว่าเราอ่ะเชื่อตัวเองหรือเปล่า บางครั้งอ่ะพอเราหาหุ้น upside เยอะ แม่งกูมั่วบอกกูจะถูกว่าอะไรเงี้ย
สามบาทเลยนะครับ
เออ ใช่ประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือเราเราเห็นว่าประมาณ สี่ บาทน่าจะเห็นนะครับ สี่ บาทน่าเห็น อ๋อ นี่เป็นกราฟ กราฟ week เนี่ย เดี๋ยวผมกินกราฟ day ดีกว่า เห็นชัดหน่อย กราฟ day อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ตอนประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนผมจำได้ เพราะว่าตอนเราก็ดูกับน้องๆอยู่นะฮะ ประมาณแถวๆเนี้ยฮะ เออ ประมาณเนี่ย ประมาณพวกกลางเดือนพฤศจิกายนงบออกเนี่ย ประมาณ มันอยู่ประมาณสอง เออ สองจุดเจ็ด ด้วยซ้ำ อันนี้น่า อันนี้น่าจะเป็นวันงบออกใช่ equity เนี่ย E เนี่ย คืองบออก เขาจะบอกเลย อ่ะ งบออกหุ้นขึ้นเลยอย่างเงี้ย ถ้าเรา ถ้าเราดูแค่ราคา เราจะไม่กล้าซื้อ ไอ้พูดตามตรงนะ ถ้าผมดูราคาผมก็ไม่กล้าซื้อ ใครมันจะกล้าซื้อว่ามันมาตั้งแต่บาทกว่า ถูกป่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ งบมันไม่ใช่แค่เพิ่งมาดี มันดีตั้งแต่ คิว สอง แล้ว ผมก็เลยบอกว่าเวลาพี่ดูงบอ่ะ ถ้ามันเริ่มกระโดดมาแต่ คิว แรกอ่ะ จัดเลย หมายถึงว่าไปทำการบ้าน หมายถึงว่าไม่ได้จัดหุ้นนะ หมายความว่าไปทำการบ้านเลย นะ รีบทำเลย คือแต่ คิว สอง เนี่ยควรทำการบ้านแล้ว และ คิว สาม เนี่ยคือเป็น คิว ที่สอง เอาจากส่วนตัวเลยนะ คิว แรกอ่ะทำการบ้านทัน คิว ที่สองยังพอทัน แต่ยอมซื้อแพงหน่อย แต่ คิว สาม ไม่ต้องไปซื้อ หมายถึง คิว ที่สามที่มันดีขึ้น ไม่ต้องไปซื้อแล้วนะ พอเห็น คิว สาม ออกเนี่ย ราคาประมาณ ห้า บาท หก บาทกว่าเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อแล้ว ไม่ทันแล้ว แพงเกินไปนะครับ ที่เหลือแล้วแต่ตลาดจะให้ละ แต่ตลาดก็ให้มาเยอะมาก แต่ผมเอาไม่หมด <laughs> พูดตามตรง
ก็เพราะตอนตอนเนี้ย ผมดูซื้อ พี ในกลุ่มเขาประมาณสามสาม
เอ่อ ดูในกลุ่มยังไม่ได้ถ้าทีเดียว เพราะว่าในกลุ่มบางตัวมันกำไรน้อย มันเลยทำให้ พี อี มันดูแบบสูงเวอร์ผิดปกติ แต่โดยภาวะปกติของ ZIGA ถ้าไม่คิดอะไรมากอ่ะ มัน พี อี สิบเจ็ด ตลาดเขาให้ สิบเจ็ด สิบแปด สิบสี่ สิบเจ็ด เออ ถ้าเกิดว่าผมจะให้แบบ สิบห้า หรือเป็น สิบแปด อ่ะพอได้ ถ้าเกิดว่าตลาดจะให้ดีๆหน่อยก็สัก ยี่สิบ เออ ถ้าสัก ยี่สิบ ก็พอได้นะครับ เมื่อพอสัก ยี่สิบ เสร็จปุ๊บอะเราจะรู้เป้าในใจ ถ้า ถ้าเกิดสมมติแล้วกันนะ เราคิดว่าให้มัน ยี่สิบ ได้อะ มันจะราคาแถวๆประมาณ ห้า บาท เออ ผมก็คิดเท่านั้น ผมก็เก็บว่า อ่ะ โอเค เป้าแรก สี่จุดสาม ที่ราคา เออ พี อี เท่าไหร่วะ พี อี สิบแปด
อืม
แล้วผมคิดในใจ ถ้าเกิดมันดีขนาดเนี้ย มันดีกระฉูดขนาดเนี้ย มันไม่ใช่ สิบแปด แน่นอน หมายถึง พี อี นะ ไม่สิบแปด แน่นอน มันอาจจะเกินกว่านั้น คือสัก ยี่สิบ อ่ะ ตอนแรกก็คิดประมาณ ยี่สิบ ไปแถว ห้า บาท เอาวะ ห้า บาท ขายเลย เรียบร้อย ตลาดใจดีให้สัก สามสิบ เวลามันขึ้นน่ะ มันจะขึ้นโหดร้ายประมาณนี้ แต่ไม่เป็นไร คือถ้าเกิดว่าเราเรารู้สึกว่าเออเราพอใจที่ตามนี้ คืออย่างน้อยเนี่ยเราเราได้หาหุ้นที่มี upside ก่อนได้ถูกไหมสิ่งที่ผมอยากจะสื่อเลยคือว่าเวลาพี่ทำนะ ไอเนี่ยช็อตเด็ดผมบอกเลยว่าไอเนี้ยเด็ดจริง
แต่เดี๋ยวนี้ใน TradingView อะเพิ่ม
เตียวเองนะฮะด้านสิ่งที่ผมอยากจะสื่อเลยคือว่าถ้ากำไรมันพุ่งไตรมาสแรกๆเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตมาทำการบ้านยังซื้อทัน
อืม
คือไตรมาสแรกอะเวลาเวลาหุ้นแปลกๆอย่างหุ้น ZIGA เงี้ยบอกใครก็ไม่รู้จักทำอะไรยังไม่รู้จักเลย แต่พอกำไรกำไรมันพุ่งมาไตรมาสแรกอะคนจะยังงงๆไอ้นี่จากประสบการณ์เลยนะ คนงงมากมันทำอะไรวะทำไมกำไรมันโดดมาขนาดนี้ คนยังไม่เชื่อเฮ้ยมึงดีชั่วคราวหรือเปล่า แล้วในไตรมาสแรกอะซื้อหุ้นอะจะยังถูกอยู่ที่มันที่มันพุ่งมานะ ไม่ได้หมายถึงว่า คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม นะหมายถึงว่าไตรมาสแรกที่มันพุ่งมาเนี่ย ยังทำการบ้านทัน ช้าที่สุดคือไตรมาสสองไตรมาสถัดไป คือไตรมาสต่อจากนั้นอีกไตรมาสหนึ่งก็คือไอ้ตัวเนี้ยช้าสุดอะยังทัน ผมผมการันตีได้ว่าทันนะเพราะผมทำแบบเนี้ยมาสองรอบแล้ว ผมทำตั้งแต่ คิว สอง มาแล้ว คิว สาม มาแล้ว ไอ้ตัวที่ผมใส่คัมภีร์มาทั้งหลายทั้งปวงอ่ะผมเอากราฟพวกนี้แปะให้ดูเลย ว่าเห็นกันจ่าๆว่ากำไรมันพุ่งแค่ไหน พี่ก็ไปจิ้มได้เลยว่าตัวไหน ไตรมาสสองก็ยังทัน แต่มันจะแพงกว่าไตรมาสแรกที่มันพุ่งอยู่แล้ว แต่ยังอยู่ในระดับความแพงที่เราพอรับไหว แต่พอไตรมาสสามเนี่ยนาทีนี้ไม่ต้องซื้อแล้วนะฮะไม่ทันแล้วนะฮะคือซื้อตอนนี้พี่รับความเสี่ยง trading ตามกราฟได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมแบบว่าถ้าตัวไหนพุ่งพุ่งไตรมาสแรกรีบทำการบ้านเลยฮะง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ ก็เอ่อ eFin ทำได้ที่ผมไม่ใช้ eFin อีกอย่างหนึ่งเพราะว่า eFin อ่ะกว่าจะอัปเดตงบอ่ะช้า อย่างน้อยหนึ่ง week ไม่เกินเนี้ยนะครับแต่ผมอ่ะงบออกผมอยากรู้เลย เพราะว่าถ้าเกิดผมทำการบ้านเร็ววันรุ่งขึ้นผมก็ call เอ ที โอ เลยจบหรอไหมผมเลยต้องต้องทำเองนะครับก็เลยต้องทำระบบเพื่อ track เรื่องพวกนี้เองนะครับ ก็เอ่อถ้าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำเหมือนผมนะ ผมก็ไม่มีเวลาเพียงแต่ว่าผมมีระบบทำสำหรับคนที่ทั่วไปทั่วทั่วไปเนี่ยพี่ไม่ต้องทำทั้งหมด พี่แค่คิดว่า list ที่พี่รู้จักอะประมาณสักยี่สิบตัว แล้วงบออกพี่มาหยอดหยอดหยอด Excel อะผมว่าทัน พี่ไม่จำเป็นต้องทำทุกตัวต้องตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ เนื่องจากว่าผมอะอยากหาทุกตัวในตลาดหลักทรัพย์ว่ามีตัวไหนที่มันขึ้นบ้าง ถ้าผมทำที่เฉพาะตัวที่รู้จักอะ ZIGA ผมไม่ได้ซื้อแน่นอนเพราะผมไม่เคยรู้จักเลย แต่ผมอะอยาก track ทุกตัวว่ามีตัวไหนที่มันเด่นๆบ้าง แล้วผมก็จะรีบทำการบ้าน
แล้วแล้วอย่าง คิว หนึ่ง ปีเนี้ยเราก็ควรจะเทียบกับ คิว สี่ ปีที่แล้วก่อนหรือว่าเราไปเทียบกับ คิว หนึ่ง ปีแล้วก่อน
เอ่อจริงๆจริงๆเอ่อเทียบได้ผมจะเทียบสองแบบเลย เทียบกับ คิว หนึ่ง ปีที่แล้วก็ได้ หรือเทียบกับ คิว สี่ ปีแล้วก็ได้ มันก็จะเห็นแนวโน้มว่าเฮ้ยอยู่อยู่ คิว หนึ่งอ่ะเอ่อมันพุ่งขึ้นมาจาก คิว สี่ ก็แปลว่ามันต้องมีบางอย่างดีขึ้นแน่นอนหรอกไหมคือเราเราจะเทียบสองแบบ คิว โอ คิว หรือ วาย โอ วาย ก็ได้ ถ้ามันดีทั้งสองอย่างก็จะดีมาก อย่างเงี้ยไออย่าง คิว สอง ของ ZIGA เนี่ยมันชัดมากเลย แต่ตอนนั้นผมรู้สึก อาจจะยังไม่รู้จักหุ้น ZIGA ตอนนั้นยังไม่ค่อยเป็นระบบเท่าไหร่ เริ่มเริ่มทำแรกๆก็ยังไม่ค่อยเป็นระบบเท่าไหร่ อย่าง คิว สอง เนี่ยมันก็เห็นชัดเลยว่า โอ้โห ไม่น่าพลาดด้วยประการทั้งปวง ถูกปะเห็นเห็นเลยอ่ะ เนี่ยง่ายมากเลย easy มากเลย ดังนั้นเนี่ยก็คือว่า เอ่อ มันมากกว่า คิว สอง ด้วย แล้วมันมากกว่า คิว หนึ่ง ด้วย
อืม
ถ้าพูดกันตามตรงนะ ไม่นับตัวเนี้ยก็แทบจะ all time high เลย
ใช่
เออ อย่างเงี้ย ควรทำการบ้าน ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวเนี้ยผมตัดทิ้งดีกว่า เพราะว่ามันตั้งแต่เข้าตลาดอะอะไรก็ไม่รู้อะอันเนี้ยเป็นนานมากแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็คือว่าไอ้ คิว สอง ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำการบ้าน อ่ะ มาดูกราฟ คิว สอง ถ้าตอนนั้นซื้อทันไหม คิว สอง เหรอ เดี๋ยวผมหาแป๊บ คิว สอง จะประกาศงบกันตอนนี้ เห็นไหมพอประกาศงบเสร็จอะงบดีมากเลยอะถ้าพี่เร่งทำการบ้านนะ อ่ะ ให้เวลาทำหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ยังทันเลย เห็นไหมเวลางบออกเสร็จปุ๊บแบบมันนอนให้พี่ซื้อบาทจุดห้าตั้งนาน เห็นปะขึ้นอยู่ว่าเราอ่ะจะเชื่อมากน้อยแค่ไหน อืม ดังนั้นเนี่ยก็คือว่าถ้าเราตามหุ้นทั้งหมดไม่ได้ เราก็ตามเท่าที่เรารู้จักก็พอ ยี่สิบ ตัว ผมผมขอประมาณคนละยี่สิบตัว แค่นี้ก็หรูแล้วนึกออกไหมไม่ต้องเยอะ แค่ยี่สิบตัวเนี่ยพี่หาได้สักตัวหนึ่งที่มันโอเคอ่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะ ผมว่านะครับ ไม่จำเป็นต้องตามทุกตัวเหมือนผมก็ได้นะฮะ เนื่องจากว่า แต่เนื่องจากว่าผมต้องทำ Data เพื่อเรียกไง เพื่อแฟนเพจนะ เพื่อ Data เพื่อแฟน เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้แฟนเพจทวงแล้ว ไม่ทำ ผม ตอนแรกผมจะทำแบบแบบแค่ คิว สาม ทุกแฟนเพจถามเมื่อไหร่ คิว สี่ จะออก เดี๋ยวใจเย็นๆทั้งงบยังไม่ออกเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวงบออกแล้วผมจะทำให้นะครับ ประมาณกลางเดือนมีนาประมาณนี้นะครับ ก็สักวันผมมีความฝันเลยนะ สักวันหนึ่งทุกคนต้องพูดต้องรู้จัก LikeStock ยี่สิบห้า Index อันนี้ผมพูดจริง อันนี้ผมพูดจริง ในตลาดหุ้นต้องรู้จัก LikeStock ยี่สิบห้า Index อ่าผมเลยทำ Index มา ไม่ใช่หรอกเพราะว่าผมทำ Index เพื่อผมจะได้ track ตัวเองว่าไอ้ที่ผมเลือกหุ้นมาเนี่ยมันดีไหม คือผมเคยทำ คิว สอง ที่ผมเคยเล่าอ่ะผมทำ คิว สอง ไว้ แล้วผมไม่เคย track อะไรเลย แต่ผมรู้ว่า คิว สอง ที่ผมเลือกมา มันมีบางตัวดี ผมก็จำได้ ตัวไหนแย่ผมก็ลืม <laughs> ผมล้อเล่น คือมันไม่มีตัวเลขที่จะบอกว่ามันดีหรือแย่เท่าไหร่ ผมเลยไม่ได้ทำ index เฮ้ยแต่พอ คิว สาม อ่ะผมเริ่มได้ไอเดียว่าผมทำ index ดีกว่า เอาคือ index ก็เหมือนคิด SET Index อ่ะ ก็คือดูความเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้น weight ตามนั้นไปเลยจบนะครับ แล้วก็ดูว่า คือ index คิดง่ายๆเลยคือว่าถ้าเกิดว่าตอนเริ่มต้นอ่ะผมทำ paper ไอ้ตัวนี้ออกมา ผมมีเงินล้านหนึ่งอ่ะผมลงยี่สิบห้าตัวเท่าๆกัน คือตัวละสี่หมื่นใช่ปะแล้วผมซื้อตัวเท่าๆกันสี่หมื่นอ่ะ แล้วพอจบจบซีรีส์อ่ะผมได้ตังค์เท่าไหร่ เออ ก็คิดง่ายๆแค่นั้นเอง แล้วก็เทียบกับเซ็ตตอนเริ่มต้น easy เลย ไม่คิดเรื่องปันผลใดๆทั้งสิ้น ช่างมัน ก็แค่นี้ก็เลยลองดูว่าเท่าไหร่นะฮะ ก็ ZIGA จะเป็นหุ้นที่ทำกำไรได้เยอะสุดในซีรีส์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าเอ่อผมกำลังคิดว่า คิว สี่ เราก็ฝากความหวังไว้กับน้องในทีม ว่าน้องในทีมต้องหาหุ้นแบบนี้ให้ได้ ก็คือเราก็ช่วยกันแหละฮะ ก็คือช่วยกับน้องในทีมเพื่อจะหาว่าไอ้หุ้นที่จะเป็น winner แบบนี้มีไหม ถ้าเป็นอย่างของ คิว สอง ถ้าที่ผมตัวที่ผมจำได้อะตัวที่เอ่อมันมัน win ในตอนนั้นก็คือจะมี เอ เอส ที่เราใส่ paper มา
อ๋อไม่ใช่สอง
อ่าใช่เราเราทำตอน คิว สอง ใช่ป่ะ คิว สอง ก็ออกตรงนี้ เห็นป่ะเราก็ทำกับ paper ตรงนี้ แล้วมันก็win ขึ้นไปเยอะเหมือนกัน
อืม
เออแต่พอ คิว สาม พอ คิว สาม อ่ะมันไปเยอะขนาดเนี้ยเราก็ออกจาก paper คิว สาม คือเดี๋ยว ZIGA Q คิว สี่ ผมว่าจะเอาออก เพราะว่าพอทุกท่านน่าจะได้ไอเดียในการหาหุ้นแล้วเนาะนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ paper พวกนี้เดี๋ยวผมพยายามทำแจกให้นะทุกท่านก็รูดดูเลยนะฮะง่ายทีเดียวนะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวพอสรุปภาพนี้นิดหนึ่งนะ ภาพนี้สำคัญมากนะฮะเอ่อโอเค ภาพนี้นะครับก็คือว่าไอเวลาพี่เวลาหาหุ้นเนี่ยพี่หา อี พี เอส มาได้แล้วใช่ป่ะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่ก็มาคูณ พี อี ถ้าพี่อยากให้หุ้นพุ่งแรงๆอ่ะมันควรจะมี upside ฝั่ง พี อี อันนี้ซีเรียสเลยนะดังนั้นถ้าเกิดว่าพี่เจอหุ้นดีๆอ่ะแต่พี่ไม่มี upside ฝั่ง พี อี อ่ะโหราคามันจะไปได้อีกไม่เยอะละแล้วแถมถ้า พี อี มันสูงมากๆอยู่แล้วอ่ะความเสี่ยงก็ยิ่งสูงด้วย ความเสี่ยงสูงหมายความว่าอะไรหมายความว่า ถ้ามันไม่สามารถโตได้อย่างที่เราคิดอ่ะโอ้เวลาลงอ่ะเราหุ้นมันลงอ่ะมันลงสองเด้งเลยนะ พี่จำตอนบิวตี้ที่มันขึ้นขึ้นได้ไหมตอนประมาณยี่สิบกว่าบาทอ่ะ
ยี่สิบสองบาท
เออตอนนั้นน่ะ อี พี เอส มันสูงจริงเท่าไหร่วะแล้วก็ พี อี สูงจริง พี อี แถวตอนนั้นคือ อี พี เอส เนี่ยคือสูงแบบสุดๆแล้วนะ พี อี หกสิบ โอ้โห ถ้าพี่ซื้อตอน พี อี ตอน อี พี เอส แบบแจ๋วๆตอนนั้นแล้ว พี อี หกสิบอ่ะพี่จะ upside จากอะไรอีก ถูกป่ะ มันไม่สามารถจะดัน พี อี ไปไหนไปไหนได้อีกแล้วอ่ะนะครับแต่เออแต่ถ้าเกิดว่าสมมตินะ Beauty ตอนที่มันขึ้นไปเยอะๆอ่ะตอน พี อี ตอน อี พี เอส มันสูงๆอ่ะ พี อี สักสักยี่สิบห้าอย่างเงี้ยเออมันยังพอกัดฟันซื้อไหวไงยี่สิบห้าไปสามสิบสามห้าสี่สิบเออยังพอยังพอยังพอรับได้ แต่ถ้าเกิดว่ามัน พี อี สักสี่สิบห้าสิบไปแล้วเนี่ย มันดันไม่ไหวแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าพี่จะเล่นหุ้นเอารวยเนี่ยมันต้อง upside สองฝั่ง ฝั่ง อี พี เอส อะผมไม่กังวลอยู่แล้ว เพราะว่ามันดูตามงบดูตาม story ได้ แต่ฝั่ง พี อี อ่ะถ้าเกิดว่าพี่ไปซื้อ พี อี ตันๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยขึ้นแล้วนะครับดังนั้นถ้าที่ผมสังเกตนะตัวที่วิ่งดีๆจะ upside ทั้งสองฝั่งนะครับผมผมดูจากเอ่อ paper คิว สอง คือ เอ เอส เนี้ย เอ เอส ตอนนั้น พี อี ก็แค่ ถ้าเกิดว่าเรา forward ไป พี อี แค่แค่สิบกว่า ไม่ถึงสิบด้วยซ้ำนะเพราะว่ากำไรมันดีมาก และ อี พี เอส มันโตกระฉูดจริงนะครับ แล้วก็ของ ZIGA เงี้ยตอนนั้น พี อี แค่ประมาณเอ่อที่ผมดูก็ประมาณสักสิบห้าแล้วมันก็สามารถ re-rate มาเป็น สิบแปด ยี่สิบ ตอนที่ สามสิบ แล้วอ่ะนะครับมันก็เกินอย่างที่ผมคิดไปเยอะนะครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะคิดเยอะได้ขนาดนี้นะฮะโอเคเนี่ยดังนั้นเนี่ย upside ฝั่งทั้งสองฝั่งเนี่ยสำคัญมากนะดังนั้นเนี่ยเออมาเรียนสองวันนั้นหน้านี้สำคัญสุดแล้วนะฮะ